สวัสดี เอฟ ซี ช่องเอกคนเดินทางทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกัน ผมไปลาวเนี่ยนะครับ ผมไปประเทศลาวเนี่ย จะมี เอฟ ซี ถามบ่อยมากนะครับว่า สาวแขวงไหนของสปป.ลาวสวยที่สุด ซึ่งเป็นคำถามที่ ตอบยากนะครับ เพราะว่า สาวลาวนี่งามทุกแขวงนะครับ แต่ถ้าให้เลือก มาสักสองแขวงนะครับ เอาทัศนะของผมนะ ตามทัศนะของผม นายเอกคนเดินทางเนี่ยนะครับ ผมให้ แขวงเชียงขวางแล้วก็แขวงหัวพัน แต่ถ้าถามว่า แขวงไหน สวยที่สุดเนี่ย ผมให้แขวงหัวพันเนี่ย เหลื่อมๆแขวงเชียงขวางอยู่นะครับ นิดๆ แขวงหัวพันเนี่ยนะครับ อยู่ติดกับ ประเทศเวียดนาม อยู่ติดกับ จังหวัดเซินลาของเวียดนามนะครับ แล้วก็ จังหวัดแทงหัว แทงหาก็ได้นะครับ ทันหา ออกเสียงยากเหมือนกันนะครับ ชื่อจังหวัดของประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับ คนหัวพันเนี่ย จะมี เชื้อสายหลายชนเผ่านะครับ หลากหลาย ชนเผ่าหลักๆเนี่ยก็ จะเป็น ไตแดง เคยได้ยินไหมครับ ไตแดงก็ เป็นชนเผ่าที่เขาเรียกว่าชนเผ่าไตก็ได้นะครับ ผู้ไตนะ จะมีอยู่เยอะนะครับในแขวงหัวพัน โดยเฉพาะแถบเมืองเวียงไซ สำใต้ สำเหนืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วรวมทั้ง แถบเมืองล่องหมานะครับ นอกนั้นก็จะมีเผ่าไตดำ หรือว่าออกเสียงไตล้ำก็ได้นะครับ ไตดำนะฮะ เพราะว่า หัวพันนี่อยู่ใกล้กับ เซินลา ซึ่งเป็นจังหวัดที่มี คนไตดำเนี่ยมากที่สุดในประเทศเวียดนามนะครับ คนไตดำก็จะอยู่กระจายกันไปตามเมืองล่องหมา ซึ่งก็มีอยู่สามเมืองคือเมือง เมืองแอดหรือศพแอด เมืองเชียงค้อ และก็เมืองศพเบานะครับ ซึ่งจะอยู่กันเยอะนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับคนไตแดงนั่นแหละครับ ภาษาพูดของ ไตดำกับไตแดงนี่ก็ มีที่เหมือนเหมือนกันก็มีแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ คำทักทายของคนไตแดงเนี่ยนะฮะ เช่นคำว่าแขป้อม ไตแดง ซึ่งคนซำเหนือก็ส่วนใหญ่เป็นเป็นคนไตแดงก็จะทักทายว่าแขป้อมนะครับ ซึ่ง คน ไตดำเนี่ยไม่รู้นะครับว่าแขป้อมเนี่ยมันมันหมายความว่ายังไงนะครับแขป้อมก็คือ ตรงกับคำว่าสบายสบายดี สวัสดีนั่นเองนะครับ ทั้งไตดำและไตแดงเนี่ย ขึ้นชื่อลือชาเรื่องสาวงามนะครับ สาวงามมากเลยนะครับสาวไตดำเนี่ยใครไปเวียดนามนี่เจอสาวไตดำไตแดงนี่โอ้โหนะฮะ หลงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ นั่นคือประชากรหลักของหัวพันเนี่ยก็จะเป็นสาวไตดำไตแดง นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีชนเผ่า ต่างๆนะครับ ชนเผ่าที่ มีก็เช่นเผ่าม้งนะครับเผ่าเมี่ยน เผ่ากึมมุหรือว่าเผ่าขมุนะครับซึ่งก็หลักๆก็จะมี เพิ่มเติมมาแค่สาม สามชนเผ่าเนี่ยนะครับ ส่วนลาวเดิมหรือลาวลุ่มเนี่ยนะฮะก็ มีนะครับแต่ไม่ ไม่ได้มีมากนะครับ อันนี้คือประชากรของ แขวงหัวพัน นอกนั้นก็จะมีคนเวียดนามนะคนเวียดนะครับก็ เข้ามาอาศัยอยู่ในค้าขายในตัวเมืองนี่ก็ มีมากพอสมควรนะครับ ใครไปตลาด ซำเหนือนี่ก็จะเห็นนะครับว่าจะมีชนเผ่าต่างๆเนี่ยนะครับเอาของมาขายเอา สินค้ามาขายนะครับเอา ซิ่นเอา เครื่องใช้ต่างๆของชนเผ่าที่มาวางขายที่ตลาดซำเหนือเนี่ยเราก็จะเห็น ความเป็นไปนะครับ การผสมผสานของคน เผ่าต่างๆที่ว่ามาเนี่ยนะฮะมันทำให้ คนแขวงหัวพันนั้น ดูดีนะครับ นะฮะซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญนะฮะว่าคนเนี่ยเกิดการผสมผสานกันเนี่ยก็จะเกิด รูปร่างหน้าตาใหม่ ดูดีขึ้นนะครับ ดังนั้นองค์ประกอบต่างๆที่ว่ามาเนี่ยนะฮะมันจึงทำให้คนแขวงหัวพันเนี่ย ดูดีนะครับ กว่าแขวงอื่นๆในทัศนะของผมนะครับแต่ว่าคนแขวงอื่นก็คือก็ ก็ดูดีเหมือนกันนะฮะไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพียงแต่ว่า จากทัศนะของผมเองนี่ก็คิดว่าแขวงหัวพันเนี่ย น่าจะ โอเคที่สุดนะครับในสปป.ลาว ในเรื่องของสาวงามนะครับ
สั่งขวัญใจขอลาก่อนนะ บ่โดนอายจะกลับมา นาสกางอย่าลื มคำมัน สาวนาน้องบวงขับมง น้องขับส่งอายคืนนั้น ถึงแม้นหลายปีพ้นผ่านสำเนียงน้องนั้นอายยัง บ่ลืม